จัดให้แล้วครับกับเจ้า Hydra Ultra X นะครับ ใครที่มองหานะครับ คันตกปลากดสวยๆ สักหนึ่งคัน blank เรียวๆ สักหนึ่งคันนะครับ จัดตัวนี้เลยครับ แนะนำเลยกับเจ้า Hydra Ultra X นะครับ ดีไซน์สวยๆ นี่นี่นี่ให้ดูดีไซน์ก่อนนะครับ ด้ามของเขานี่ครับ นี่จะเป็นด้ามไม้เผาไฟครับ โคตรสวย รีซีทแต่งนะครับ ใส่หัวแต่งมาให้เรียบร้อย blank เรียวเล็กนะครับนะแต่ตัวเนี้ยผมบอกไว้ก่อนนะครับว่า weight ของเขาเนี่ยตีมาที่ซองเนี่ยตีมาผิดนะครับ คือเขาตี weight มาผิดนะครับนะ weight มันไม่ตรงนะเขาเขาตีมาแค่สามขีดแปดนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าตัวเนี้ย weight มันน่าจะอยู่สักประมาณสี่ขีดสิบสองประมาณสี่ขีดสิบสองนะครับ ใครที่พลาด Electra Rockstar ไปก็จัดตัวนี้ได้เลยนะครับ จัดตัวนี้ไปแทนได้เลยครับสำหรับสายตกปลากดแล้วก็สายตีเหยื่อปลอมนะครับ เดี๋ยวจัดโปรให้ด้วยนะครับ ความจริงราคา เก้าร้อย บาท เดี๋ยวจัดโปรให้เลยครับนะในเมื่อมันตี weight มาผิดนะครับ ก็เรียกได้ว่าจัดให้เลยละกันราคาพิเศษนะครับ มีแค่ สิบ คันเท่านั้นนะครับ มีแค่ สิบ คันเท่านั้นนะครับ ให้ดูความยาวก่อน นี่นี่นี่ตามนี้เลยครับ Hydra Ultra X นะครับ ความยาว หก ฟุต สอง ท่อนนะครับ แต่ว่าเขาตี weight มาแค่สามขีดแปดนะครับ แต่ในส่วนตัวผมน่ะ ผมบอกได้เลยว่า weight น่ะน่าจะอยู่ประมาณสี่ขีดสิบสองนะครับ เพราะ weight ค่อนข้างที่จะตึงมืออยู่นะครับ ตึงมืออยู่นะครับ ฉะนั้นผมจะเรียกมันว่า weight สี่ขีดสิบสองแล้วกัน ใครที่สนใจคันแบบตึงๆมือนะครับ เอาไปตกไอ้กดสนุกสนุกนะครับ จัดตัวนี้เลยผมคิดไปแค่ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ กับเจ้า Hydra Ultra X มี สิบ คันนะครับ จัดให้เลยครับ หกร้อยเก้าสิบ บาทครับ ใครสนใจนะครับ จิ้มด่วนๆ จิ้มด่วนๆ หรือว่าทัก inbox ด่วนๆนะครับ เพราะว่ามี สิบ คันเท่านั้น ดีไซน์สวยๆ แบบนี้นะครับ เก้าร้อย เราไม่ขายครับ เก้าร้อย เราไม่ขาย เอาไปเลยครับ หกร้อยเก้าสิบ บาทพอ หกร้อยเก้าสิบ บาทพอครับ มี สิบ คัน สนใจจัดด่วนๆนะครับ